อันที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นใน มาตรานี้ของกลาโหมเลยครับ ท่านประธานครับเวลาเราพูดถึงทหารเนี่ยเรามักจะพูดคำนี้นะครับว่า ถ้าเป็นชายต้องเป็นชายชาติทหาร พูดคำไหนคำนั้น ผมพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า ปี 64 กรรมาธิการงบประมาณได้ผ่านงบประมาณสำคัญ โดยมีคำสัญญาของผู้นำเหล่าทัพปี 64 นะครับท่านประธานครับ ซึ่งปี 65 ที่ผมเข้าไปเป็นกรรมาธิการนี้เนี่ยก็ได้สอบถามว่าท่านได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญากับกรรมาธิการงบประมาณ 64 หรือไม่อย่างไร เหตุผลที่ผมต้องตัด 10% ท่านประธานครับมันมีคำถามอย่างนี้ครับว่า ความมั่นคงทางทหาร สำคัญมากกว่าความมั่นคงทางสุขภาพหรือไม่ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนวันนี้ตอบได้ เมื่อวานนี้มีข่าวดัง ที่กรุงคาบู ในประเทศอัฟกานิสถาน เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับลงท่านประธานครับว่า จะเป็นภัยคุกคามประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน10ประเทศ และเป็นภัยคุกคามต่อเอเชีย ซึ่งผมมองระยะทางท่านประธานครับไม่ได้พูดไปเรื่องของความมั่นคงของชาติหรือว่าไปยุ่งกับประเทศอื่นนะครับระยะทางจากตาลิบันเนี่ยนะฮะเข้ากรุงคาบูผ่ากว่าจะผ่านตุรกีกว่าจะผ่านแม่น้ำเข้ามาที่อินเดียผ่านปากีสถานเนปาลภูฏานเข้าพม่ามาถึงไทยเนี่ย ผมว่าน่าจะเดินอีกประมาณ2ปี กว่าจะถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดไว้เช่นนี้ไม่อยากจะให้ท่านบอกว่าเนี่ยเห็นไหม ตาลิบันเขาบุกไปที่คาบูแล้วความมั่นคงทางการทหารต้องสนับสนุน ท่านประธานครับ ทางฝั่งตะวันออกก็มีประเทศเดิมก็คืออินโดจีนเก่า ลาวกัมพูชาเวียดนามเหนือก็จีนขึ้นไปมองโกเลียไปถึงไซบีเรียใต้ก็มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนว่ากันไปครับ แต่ที่ผมอยากจะตอกย้ำก็คือว่าท่านประธานครับ ยากที่จะเกินทำใจรับได้กับงบประมาณแผ่นดินเช่นนี้ครับ แต่ยุทธพงศ์ รัฐมนตรียุทธพงศ์ของผมก็บอกไปแล้วครับว่า หลายหน่วยงานนั้นถูกปรับลดไปน้อยมาก วันที่ผมนั่งเป็นกรรมาธิการที่ตึกชั้น4ตึกกลางครับ พูดถึงเรื่องงบกลาโหมพวกผมก็บอกว่ารับไม่ไหวก็เลยต้องเดินออกท่านประธานครับเลยไม่ได้โหวตไม่เห็นด้วย เพราะรู้อยู่แล้วกรรมาธิการของท่านโหวตยังไงก็เห็นด้วย ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานคำว่าชายชาติทหารพูดคำไหนต้องคำนั้นก็เพราะว่า ปี 64ท่านประธานครับหลายหน่วยงานนะครับ เข้ามาของงบประมาณโดยบอกว่า จะใช้ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับท่านประธานครับ คือท่านประธานเห็นรถทหารไหมฮะที่ผ่านมาเป็นฮัมวี่เป็นยี่ห้อดังปืนต้องซื้อจากตะวันออกบ้างซื้อจากอเมริกาซื้อจากยุโรป ทั้งที่รถยนต์คนไทยทุกวันนี้ที่เราเรียกกันภาษาฝรั่งว่า local content คือใช้อุปกรณ์ภายในประเทศ 99.9 แล้วท่านประธานครับแค่โลโก้ยศรถไปแปะเท่านั้นเอง แต่กองทัพเคยมาสัญญากับกรรมาธิการปี 64 ครับว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ ท่านประธานครับถึงขนาดบอกว่า เครื่องบินที่เราเรียกกันว่าโดรนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับเป็นเครื่องบินบังคับเนี่ยนะ ราคา 1,400 กว่าล้าน ประเทศไทยผลิตได้นะท่านประธานครับและไปโชว์อยู่ที่งานแอร์โชว์ที่สิงคโปร์มาแล้ว ราคาไม่ถึงหลักพันไหนล่ะที่ท่านบอกว่าท่านจะใช้วัสดุอุปกรณ์ภายในประเทศ เอาล่ะท่านอาจจะบอกว่าขีปนาวุธหรือว่าขีดความสามารถมันไม่เท่ากัน ก็เลือกสิครับ โดรนมันแค่บินใช้เครื่องบังคับแล้วก็นั่งอยู่ในห้องแอร์เจ้าหน้าที่ก็ดูริมชายทะเลริมโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปการบุกรุกทางทะเล แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้วิธีการในการต่อสู้หรอก มันเป็นแค่เขาเรียกด่านหน้าสายลับในการสำรวจ แต่ท่านประธานครับเมื่อวานนี้ดูเครื่องบินที่ก็บินกันที่อัฟกานิสถานขึ้นไปเนี่ยนะ มันดูจาก Google Earth มันมองจากข้างบนเห็นเครื่องบินเห็นสนามบินหมดแล้ว ทำไมไม่ไปเช่าเขาล่ะครับต้องไปซื้อทำไม4-5,000 ล้านอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งท่านประธานครับ และเกือบ2 ปีมานี้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเขาก็ประเมิน GDP นะตกต่ำไป เมื่อไม่กี่วันมานี้ GDP ประเทศก็สารวันเตี้ยลงเตี้ยลง แล้วเป็นไงครับเราก็ยังซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศอีก นี่ผมพูดเพียงแค่กองทัพเรือนะฮะ กองทัพอากาศเมื่อปีที่แล้วก็เช่นเดียวกันครับเข้ามาปี 64 ก็พูดลักษณะเช่นเดียวกันครับว่า กองทัพอากาศในปี 64 เนี่ยงบประมาณเนี่ยนะครับจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างภายในประเทศ พร้อมพัฒนา P&D แล้วก็มีการประชุมสัมมนากันเรียบร้อยครับในอุตสาหกรรมของประเทศท่านประธานครับ และยังไงฮะสุดท้าย กองทัพอากาศก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้งบประมาณที่ใช้ของต่างประเทศ หรือยังไงครับ เมืองไทยไม่มีฝีมือเหรอครับผมเห็นไทยประดิษฐ์ปืนไทยประดิษฐ์ ลูกซองเบอร์12ลูกซองเบอร์8เบอร์9อะไรกันเนี่ยยิงกันมาตั้งแต่เด็กๆทุกวันนี้เรายังไม่มีปืน Make in Thailand เลยท่านประธานครับ แล้วก็เอาเงินงบประมาณมาใช้ในเรื่องแบบเนี้ย รถเก๋งก็เยอะแยะรถ4ล้อขับเคลื่อน4ล้อผลิตที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันแถวบ้านระยองเยอะแยะไปหมด แล้วทำไมครับเราไม่ซื้อ สั่งนำเข้านี่จึงเป็นที่มาว่างบทางการทหารที่บอกว่าความมั่นคงทางการทหารสำคัญกว่ามั่นคงทางสุขภาพหรือไม่จึงเป็นคำถามให้กับพี่น้องประชาชนครับ ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายไว้เนี่ยเพื่ออยากจะบอกให้กับกองทัพทั้ง4เหล่าทัพนะครับ บกอากาศเรือตำรวจ โอ้โหเมื่อกี้นี่ดูข่าวตกใจเลยนะเขาบอกว่าช่วงนี้โปรโมชั่นแจกกระสุนยางไม่อั้นน้ำแก๊สน้ำตาก็มีบริการ เนี่ยท่านประธานครับงบประมาณแผ่นดินแบบนี้ทำไมรัฐบาลจึงไม่ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยการปรับลดงบประมาณเลยครับส่งสัญญาณมาท่านประธานนี่ครับประธานกรรมาธิการนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยฮะ บอกว่างบกองทัพเอาลดลงเพราะเอาไปซื้อโควิดโทษซื้อยาโควิดแก้ไขปัญหาด่านหน้าก็ว่ากันไป ผมจึงฝากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของกองทัพอากาศท่านเคยมาพูดในห้องประชุม 64 นะครับผมไปค้นชาวเลขท่านก็บอกว่าจะใช้อุตสาหกรรมในประเทศ อย่างน้อยก็เริ่มต้นครับ 20-30% ไอ้รถอะไรที่ซื้อจากต่างประเทศยี่ห้อฮัมฮัมอะไรเนี่ยนะ ก็ซื้อของไทยได้ไหมไทยรุ่งยูเนียนคาร์โตโยต้าอะไรต่างๆเยอะแยะอีซูซุก็มีรถใหญ่ ไม่ใช่เอาไปซ่อมแบบที่ท่านยุทธพงศ์พูดเมื่อกี้เนี่ยฮะรถฮีโน่รถอีซูซุ truck ใหญ่ๆราคาไม่กี่สตางค์ท่านประธานครับก็นำกลับ มาใช้ในประเทศไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ คนงานก็มีเงินเดือนครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแปลยติไว้ลด 10% ของกองทัพเนี่ยนะครับเพื่อจะเตือนให้ท่านทราบว่าผบ.เหล่าทัพท่านใดก็แล้วแต่มาในเดือนตุลาคมนี้นะครับท่านได้โปรดพิจารณาครับว่า ถึงเวลาท่านเกษียณอายุราชการไปหัวโขนมันก็ถอดไว้ อาจจะมีลูกน้องไปได้ครับพี่ดีครับท่านทันครับผมเหมาะสมครับนายบ้างก็ระยะเวลาเพียงสั้นๆ แต่สิ่งที่จะยืนยงอยู่ในประเทศก็คือการจัดทำงบประมาณแบบไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับ ผมจึงมีความเห็นว่ากระทรวงกลาโหมวันนี้ควรจะถูกปรับลดอย่างน้อย 10% ครับท่านประธานครับขอขอบพระคุณครับ